โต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 
โตแล้วว่ะ
เอาละฮะวันนี้กลับมาเจอพวกเราโตแล้วอีกแล้ว
ต้อง
บอกเลยว่าวันนี้เราจะแบบคือเราสบายมาแล้วถูกไหมเทปที่แล้ว
ใช่
มีทั้งรถตู้มีบริการนวดรับส่งหลับสบาย
เป็นยังไงใช่ไหมแล้วสบายไหมไม่อยากจะพูดถึงไปนวดมา
เยี่ยม ทำงานเหนื่อยมากเลย
นี่ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับผม
งงว่าทำไมต้องใส่แมส
ทำไม
รถเยอะเดี๋ยวฝุ่น PM 2.5 มันเข้า
หอมสดชื่นสดชื่น สดชื่น
คนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงมาเปิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของคมนาคมไทยเลยก็คือรถเมล์รถไฟฟ้าแล้วก็รถตู้ วันนี้เนี่ยถามว่าเรามาทำอะไรเกี่ยวกับการคมนาคมของไทยก็คือเราจะตระเวนกินทั่วกรุงเทพแรกนะเราจะต้องเริ่มจากการแบ่งทีมกันก่อน
เอาแล้วแบ่งไงอ่ะ
ขั้นแรกคือ ให้น้องทุกคนหลับตาก่อน
ให้แก๊งโตแล้วหลับตาแล้วทีมงานจะนับ 1 2 3ให้แก๊งโตแล้วเลือกว่าจะยกมือซ้ายหรือจะยกมือขวา ถ้าใครยกแขนข้างเดียวก็คู่กันไปเลยง่ายๆ
1 1 2 3
เหมือนล็อกกันมา
เอาใครยกอะไรวะใครยกอะไร
ทอยคู่กับไบรท์
ใครอ่ะถามใครดีอ่ะ พี่ครับ ถามใครดีอ่ะ
บางรัก โจ๊กปรินซ์บางรัก บางรักบางรัก
ใช่ป่ะบางรักป่ะ
ก็คือโจ๊กคืออาหารเช้าไงเจ้าชายปรินซ์
เจ้าชายอาหารเช้า
และอยู่ในเขตบางรักจากนี่ไปบางรักผมว่า
BTS
BTS ป่ะ
เช้า BTS ก่อนไหมบางรักไปลงไหนวะ
บางรักลง เอาหาร้านให้ได้ก่อนไหมเราจะได้รู้ว่าเราไปตรงไหน เดินได้ BTS ลงแล้วเดินไปใช้เวลา4 นาที
นี่แหละ ผมว่าเราจะใช้การเดินทางแรกถ้าที่เดาไว้ก็คือ BTS
ไปลงสะพานตากสิน
ไปลงสะพานตากสิน จริงๆมันไกลจากอนุสาวรีย์แค่ 5.4 กิโลแต่ผมรู้สึกว่า BTS เราจะย่นระยะทางช่วงเช้าได้เพราะว่านี่มัน
เวลาตอนนี้ไม่ค่อยโอเค
ใช่แล้วคือ จากประสบการณ์ที่เคยไปแถวบางรักก็คือแถวนั้นนะตุกๆเยอะผมว่า BTS ไปก่อนแล้วถ้ามันเป็นร้านใกล้ๆโซนนั้นนะเราไปต่อ
แล้วเราไปต่อตุกๆเดี๋ยวก่อนพี่พวกผมแก้ปริศนาง่ายไปปะเนี่ย
แต่ทีมนั้นนะผมว่ามันไม่ต้องมีอะไรแน่แม่งนั่งกินข้าวอ่ะอีกแล้ว
ไม่ได้มีอะไรหรอกหิว
แต่มันจะกินทำไมเนี่ยเมื่อมันจะไปกินแล้วอ่ะเนี่ยพี่มาแล้ว
ถ่ายอยู่อะ
มาแล้ว
เอ้า
ตอนนี้ผมเจอทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ย ถ้ามันมาพร้อมกันเงี้ยอันตราย
อยู่ที่ว่าที่ที่สองถ้าที่ที่สองนั่งเรือก็อาจจะได้ไปด้วยกันอีก
ไม่รู้
ยกเว้นว่าขบวนนี้เราจะได้ขึ้นก่อน แจกจ่ายครับทำเวลาครับทำเวลา
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นฝั่งเราต้องขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เคหะสุดละ เพราะเราต้องไปเปลี่ยน BTS ที่สยาม
เราต้องเปลี่ยนไป ใช่
โอเค เอาเรามีสิทธิ์นำแล้วคราวนี้
เอ้า เดี๋ยวก่อนใครไปดักไว้ก่อนนี่อย่าเพิ่งให้ขึ้นมา
ไม่ยังไงมันก็ไม่ทันเรา
ไม่แน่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 
ออกแล้ว
อย่างน้อยเวลาเรา BTS ขบวนหน้าน่าจะประมาณ 5 นาที
เฮ้ยมันมาว่ะมันมาแต่มันมาไม่ทัน มองไม่เห็น มันมาแต่มันมาไม่ทันรอบนี้
โหพี่เฟยนั่งเลย
อย่างน้อยมันช้ากว่าเราประมาณ
5 นาทีอ่ะ
10เป็น 10 10ป่ะ
5
ไม่รู้อ่ะ
ไปถึงอาจจะมีแบบว่ากินหมดนี่แล้วได้ไปต่อ
กูว่ามี คือแบบ เดายากอ่ะคืออาจจะไปถึงแล้ว รับแผ่นป้ายจากเขาหรืออาจจะต้องกินเพื่อแลกกับ
กิน แผ่นป้าย
มันไม่รู้ไง
คือโตแล้วถ้าจะทำอะไรก็คือไม่ง่าย เลย
ง่ายแล้วอ่ะ
ไรหน้า
แต่ง่ายแล้วสยาม
สยาม
เราลงไหมลงอันนี้ปะ
ลงดีเราต้องลง
ลงแล้วจ้ะ
พี่ลงมาพี่
ลงแล้วจ้ะ
ไม่ลงก็ได้
แล้วเราขึ้นไปขึ้นหรือลงวะ
ไม่รู้
ไม่หรอก
ไม่ต่อเราออกพี่
เราขึ้นปะ
เรา
ไม่ใช่
เรา
ออกก่อนไหมเราออก
หมายถึงว่า
อยู่เนี่ยพี่อันเนี้ยเลย ไม่ใช่อีกคันตามมาแล้วแบบดันมาขึ้นขบวนเดียวกันอยู่ดีนะ อยากให้มี BTS ค้างมากเลยวันนี้ถ้าวันนี้มีสมมติไฟมา BTS ค้างละครึ่งชั่วโมงเลย
ตรงนี้ก็ได้มั้ย
happy มาก
เฮ้ยแต่เดี๋ยวคนจะแห่มาปะเราเหยียบไปนะ เนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่มัน
เอาแล
ดูยัง้ไงก็ชนะวันนี้
ว ไม่แต่ตามกำหนดจริงๆแล้วรถไฟพวกนี้เขาจะทำให้มันเหลื่อมกัน2 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมาไม่ทันรอบ
เพื่อแบบ ก็จะได้รอบต่อไปเหมือนกัน
มันมาไม่ทันรอบมันจะช้ากว่าเรา1 รอบ เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องวิ่ง <laughs> สถานีแรกเนี่ยเปิดไปก่อนจะดีที่สุด
คือถ้าสถานี2เราออกก่อนนี่โอกาสชนะสูงแล้ว
ปกติเปิดไหมเปิดก่อนไหม
อีกฝั่ง60ผม30แต่ผมเชื่อว่า
ผมเอารองเท้าพร้อมวิ่งมาแล้วนะตอนนี้ ไอ้เฟยเนี่ย
ผมเชื่อมาเสมอว่าธรรมะชนะธรรม
เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะ ไอ้เฟยเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะ ประตูสี่เหรอ
ประตูสี่
นี่ขวาขวาขวา ถามฝรั่งปะล่ะฝรั่งเขาอาจจะหาอยู่ก็ได้
เนี่ยพี่ซอยนะ
นี่ปะ
น่าต้องข้าม
นี่ไง
พี่ครับ
พี่ครับขอโทษนะครับรู้จักร้านโจ๊กปิ้นบางรักไหมครับอยู่ตรงไหน
ทางนู้นเหรอครับ
ด้านโน้นแล้วก็ข้าม ถนนไปตรง
เอาอยู่ฝั่งนู้นเหรอครับเอ้า
ตรงกับโรบินสันเหรอครับขอบคุณครับ อ๋อตรง โฮ้ยโรบินสันมาบ่อยเลยบางรักเนี่ย
เอ้าทำไมดูแมพบอกอยู่ฝั่งนี้วะ
เขาบอกว่าอยู่
ตรงข้ามปะหรืออะไรนะ
ตรงข้ามป่าวะ เขาบอกว่าอยู่ตรงโรบินสัน
เดี๋ยวเราถาม เรื่อยๆอีกทีหนึ่งขอโทษนะครับร้านโจ๊กปิ้น บางรักอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับฝั่งนู้นเหรอครับ
ฝั่งนู้น
ขอบคุณครับ
ข้ามถนนตรงนี้ได้ไหมครับ
ทางม้าลาย
ทำอะไรครับตอนนี้เรารู้พิกัดปลายทางแล้วก็คือโจ๊กบางรักอยู่ตรงข้ามกับโรบินสันบางรักนะจ๊ะ
ก็คือฝั่งนู้นเราต้องข้ามถนนก่อน
ฝั่งโน้นแต่ว่าอีก ตอนนี้ประเด็นคือทางม้าลายอยู่ตรงไหน
ยังไม่เห็นร้านแต่เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงทางม้าลาย โจ๊ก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 ทำแล้วนะจ๊ะ
นั่นนะนั่นมันตาเด็กสมบูรณ์ ดูจากในแมปอยู่ทางนู้นนะ ในแมปใกล้ถึงแล้วพี่ใกล้ถึงแล้ว
ขวานี่เปล่า
เนี่ยอยู่หน้าหัวมุมอ่ะผมว่า
ประจักษ์
เนี่ยพี่เนี่ยโจ๊กปิ้นบางรักเห็นป้าย
ถึงแล้วจ้า
ไป สั่งโจ๊กกินตอนเช้าแล้วไปดับคาวด้วยน้ำขม
น้ำผมคืออะไรอ่ะ
หิวปะ
ได้หมู ไข่ ไม่แต่ว่าตอนนี้คือน้ำขมคืออะไรอ่ะ
พี่ครับ น้ำขมคืออะไรอะครับ
ข้าวด้วยน้ำ
เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำขมก่อนขอเงินหน่อย
เอาเงินไปอ่ะ
เมื่อกี้เห็นมีร้านขายอยู่
พร้อม
เมื่อกี้เห็นเขาแอบชี้แบบน้ำขมแล้วชี้มาทางเนี้ยเลยเดินมาดู แต่ผมว่าผมมาเห็นแวบๆ แต่เมื่อกี้เห็นร้านที่พี่ทอยบอกว่าแบบใช่ร้านนี้แบบว่าแต่เขาแบบ เขาไม่ได้มันไม่ใช่ร้านโจ๊กแต่มันเป็นร้านไอเด็กสมบูรณ์เมื่อกี้แต่หน้าร้านอ่ะเขามีพวก น้ำสมุนไพรขายอยู่เดี๋ยวลองเดินไปดูว่ามีน้ำขมหรือเปล่า น้ำขมนี่คืออันไหนครับพี่ ครับเอาหนึ่งถ้วยครับ มันจะขมแค่ไหนเชียว
ติ๊กเกอร์อยู่ไหนอ่ะ
น้องกูไปไหนเนี่ย
เอามาเร็ว มาเร็ว
นี่ครับ ไม่มีอะไรเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นน้ำพี่น้ำสมุนไพรจะไปซื้อมาร้อน
อ๋อในกติกามันให้มึงไปซื้อ ไอการไปซื้อมา เอาแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
แบบเนี้ยน้ำอะไรไม่รู้ว่าร้านที่ขายมา10น้ำอ่ะแต่ถูกน้ำเดียว
เนี่ย ไม่แล้วทำอย่างเงี้ยทำกันอย่างเงี้ยประเทศชาติมันจะเจริญได้ยังไงวะ กติกายังโกงเลย ไอ้กัน
ยิ่งกินยิ่งร้อน
ซื้อน้ำขม
เมื่อกี้มีใครรับ react ไว้ป่าวะ โอ้ลองดู พี่บอกผสมอะไรก็ได้กินได้ก็กิน
ไม่ทำไมมันไม่ผสมเนี่ย เอาเดี๋ยวโดนหมดเลย ไปแล้วไหนอะภารกิจอะ
วันนี้ไม่ว่างค่อยไปแล้วกันเพราะผู้หญิงงามเขาขายของกินเลยต้องตามหาสาขาแรก อะไรอ่ะไอ้วันนี้ไม่ว่างค่อยไปแล้วกันอ่ะผมว่าน่าจะเกี่ยวกับชื่อร้าน แบบ busy หรืออะไรสักอย่างแถวๆนี้ป่ะไม่รู้นะ
วันนี้ไม่ว่างค่อยไปแล้วกันอ่ะ วังหลัง วังหลัง
วังหลัง ใช่เพราะต้องนั่งเรือไป
สาขาแรกพอผู้หญิงงามแต่กูไม่รู้วังหลังมันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงงามอ่ะ ใช่ปะวันนี้ไม่ว่างค่อยไปแล้วกันวังหลังถูกปะ
เออ
ไปนำเลยไปเลยไปเลย
ไป
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือฝั่งนู้นท่าเรืออยู่นู่น
ใกล้ท่าเรือใกล้สุดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นพี่
ไป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จ่ายตังค์เลยอ่ะ
อรไทยแปลว่าผู้หญิงงามมันมีร้านซูชิชื่ออรไทยซูชิอยู่วังหลังเป็นสาขาแรก ผมบอกกล้องมาแล้วว่าเราจะไปไหน
สองโพสที่สองแล้วไหนโพสที่สองอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราถามเรื่อยๆก็ได้
เขาบอก15 บาทเท่านั้นเอง
พี่ครับถ้าจะไปวังหลังผมต้องขึ้นเรือตรงไหน
นะครับไปวังหลัง
คนละ20
เอาขึ้นแล้วไม่ใช่15 บาท20 20
ไม่รอบนี้จะเป็นรอบเรือธงทองมานะคะ
อ๋อ เป็นรอบพิเศษ20 บาท
ทันรอบนี้ไหมอ่ะ
เนี่ยแหละเรือจะเข้าแล้ว
โอเคเรือจะเข้าแล้วไป
เรือเข้าด้านนี้จ้ะ
ไปจ้ะ อ๋อแล้วคือเรา
พอ
fast lane fast lane
อ๋อ fast lane ว้า
เฮ้ยอันนี้เร็วกว่าเยอะ
เฮ้ย fast lane ว่ะ
โอ้ยมา
ครับ
อ๋อ
อ๋อ คือถ้าพี่เฟยมารอบหน้ามาไม่ทันรอบธงทองนี่คือรอคิวนานนะอันนี้คือแบบว่าเรา fast track ไปเลย
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะลำเดียวกันจังหวะไม่เป็นใจ นำเพื่ออะไร
เสี ยงมาทองทองปะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ปะมันทันรอบเราปะ
พี่ไม่ขายไม่ขาย
มันทันรอบเราปะ
เขาต่อแถวอยู่ยังไม่ได้ซื้อเลย มีโอกาส
ไปจ้ะ
ท่าช้างแกรนด์พาเลทและรับจ็อบที่น้ำประเทศศิริราชวังหลังพันนกจ้า
ยังไงก็ทันกันเชื่อดิ
เขาน่าจะปล่อยให้มาด้วยกันแหละหมายถึงว่าคนขายตั๋ว คือ เรียกว่าระบบขนส่งสาธารณะเราก็ต้องรอคนอื่นด้วยไง
ใช่
ไปด้วยกัน
ไม่แสดงว่าที่สุดท้ายอะถ้าสมมติว่ามันเสมอกันขึ้นลำเนี้ย ที่สุดท้ายของเราก็
ก็คือวัดที่ตุกๆอะ
ใช่เราต้องแบบว่าไม่ตุ๊กๆก็แท็กซี่อะไรสักอย่างแล้ว
เอ๊ะทำไมเขาไม่ลงมาวะ
ถ้าจำหน้าร้านได้นะอรดีเนี่ยอรดีเนี่ย
อรไทย
อรไทยเนี่ย
เดี๋ยวถามเข้าไปถามอรไทยอ่ะเขารู้แหละ
อรไทยไก่ย่าง ที่ต้องทำเวลานะมันไล่กับเรา5 นาทีเอง นี่แหละมั้งมั่วเอาแล้วกัน
ตรงนี้เหรอครับ ได้ครับเขาบอกเขานี่ไปเลยตรงพี่ครับที่นี่มีอันนี้ที่นี่มีสาขาเดียวใช่ไหมครับ
มีสองสาขา
ที่นี่ใช่ไหมครับอีกสาขาอยู่ตรงไหนครับ
อาจจะอยู่ซอย
อันอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาแรกใช่ไหมครับ พี่มันมีสองสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงนู้น อันนี้สาขาสอง
อะไร
ว้าวคิดถึงเฉยๆมาไงพี่สรุปอยากรู้
กูบอกแล้วถามไปไม่ได้ประโยชน์ไปถามทำไมคือตอนนี้ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราได้รับภารกิจให้สั่งซาซิมิแซลมอน1จานแล้วก็ทาโกยากิ5ลูกครับผม
ฝากเอาพัสดุให้หน่อยได้ไหม
ได้อะไรมาแล้ว
ได้ซาซิมิแล้ว ขาวหวานหน้าดูดอยู่ตรงที่มีสองขาคนเรียกสะดือเมือง ขาวหวานหน้าดูด นมมุน
นี่สะดือเมือง
เอางี้ครับเดี๋ยวตอนนี้ไหนๆเราก็มีเวลาว่างมากพอที่จะรอจังหวะมนนมสดจะเปิด
ต้องเลือกการ์ดสำหรับลงโทษ
เอามีลงโทษมีการ์ดด้วย
ถูกต้อง
แม่วันนี้มัน advance ไปทุกส่วนเลย
เมื่อกี้ได้อ่านไปนิดนึงละพบว่ามันมีทั้งง่ายและยาก
อยากกินน้ำของมู หาคนมาเพิ่ม3คนเพื่อถ่ายรูป
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ถ่ายรายการอยู่แล้วคือเขาต้องให้แบบหาคนมาช่วยถ่ายรูปของผมอีก
3คนผมรบกวนพี่ถ่ายรูปถ่ายกับผมเลยได้ไหมครับ
ที่
คงดำเนินต่อไปนะฮะ
ขอบคุณทุกๆร้านที่เราไปกินมาวันนี้ด้วยนะครับ
เอาเป็นว่า